สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้กระบะสี่ประตูนะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษอีกแล้วเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังไม่ผิด คันนี้เป็น สี่ ประตู ดี บี แอล XLS หก A T ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน แต่เราไม่ขายเราขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้จัดโปรให้ลูกค้านะคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยนะครับบอกเลยว่าใครอยากได้กระบะออโต้ตัวเริ่มต้นคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก่อนจะพาไปชมรอบคันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์ เพิ่มเติมอะไรกันเข้าไปบ้างไปรับชมกันเลยนะครับ ด้านหน้าก่อนเลย ในส่วนของกระจังหน้านะ ชุดนี้นะครับเลือกเป็นของ Victor นะครับอ่าไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ดวงหล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นแนวตรงหรือแนวตั้งนะครับ พร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะครับอ่าที่มีขนาดเล็กนะครับ เป็นจุดเด่นของ Victor ไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับที่กระจังหน้าทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีลวดลายที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมหรือเสริมเข้าไปในส่วนของม้านะครับ มาแต่งตัวเล็ก ๆ แบบนี้เลือกสีได้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ หรือว่าสีเงินนะ หรือเลือกเป็นสีทองก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ไฟหน้ากันบ้าง multi reflector แบบ แอล อี ดี หรือ C clamp นั่นเองนะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ แบบไฟหลอดหรือไฟไส้นั่นเองเป็นไฟฮาโลเจนนะ แปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับ กันชนด้านหน้า เพิ่มเติมนะครับในชุดแต่งนะครับกันชนเป็นของ Victor นะครับเลือกได้นะจะเป็นสีเทานะครับหรือว่าสีโครเมียมนะแล้วแต่ลูกค้าชอบ อันนี้ก็เลือกเป็นสีดำนะครับล้วนๆให้ match กับตัวรถนั่นเองโลโก้ Victor ก็มีให้ห่วงลากจูงหนึ่งห่วงฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับส่วนฝากระโปรงนะครับเป็นลวดลายแบบ power dome ตัวนี้เราใช้ทุกรุ่นของ Ford เลยนะครับมาต่อกันที่ซุ้มล้อด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยก็มีซุ้มล้อนะครับเป็นของ Victor เหมือนกันนะครับเป็นชุดเดียวชุดหน้าเลย มีโลโก้คำว่า Victor ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับช่วงล่างจะเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับความพิเศษของตัวตัวนี้หรือคันนี้นะ เดิมทีเนี่ยแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ของ Oasis นะครับเลือกเป็นสีดำเงาตัดสีแดงหล่อๆแบบนี้นะจับคู่มากับยางโตโยไทนะครับลูกค้าเลือกแม็กได้นะครับแจ้งได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ แก้มข้างระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้จริงนะอันนี้ใช้งานได้จริงนะอ่ะ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นสีดำดำดำด้านนะครับตัดกับสีตัวรถนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับกระจกเป็นพับมือแต่ปรับเลนด้วยไฟฟ้านั่นเองนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับกันสาดติดตั้งให้แล้วทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับในส่วนของเบ้ารองมือนะครับตัวนี้ก็ติดเป็นสีดำเงานะครับเลือกได้นะจะเป็นสีดำด้านหรือดำเงานะครับปั๊มคำว่า Ranger ให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีกันรอยขอบกระบะให้นะครับทั้ง สาม ด้านเลย พร้อมกับช่องนะครับไว้เพิ่มเติมในส่วนของ sport bar หรือ roll bar ฝาถังน้ำมันนะครับเป็นแบบ pop-up นะครับจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรนะครับ บี เจ็ด บี ยี่สิบ นะครับเติมได้เลย เวลาใช้งานก็ง่ายครับเพียงแค่ลูกค้าปลดล็อกรถนะครับที่กุญแจหรือว่าตัวรถนะครับก็สามารถเปิดฝาถังได้แล้ว ช่วงล่างนะครับจะเป็นจุดเด่นของเราเลยนะครับโช้คนะครับ ไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับช่วยในเรื่องยึดเกาะถนนนะครับแล้วก็ขับขี่เข้าโค้งนะครับให้มีประสิทธิภาพและนิ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ย ไฟนะครับก็เป็นไฟหลอดดวงโตๆแบบนี้นะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ ไฟตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับจะอยู่ตรงมือเปิดนะมีโลโก้ Ford ให้นะครับพร้อมกับกล้องมองหลังมีเส้นกะระยะนะครับตัวนี้ sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะไอ้ครอบฝาท้ายนะครับเป็น F O R D หล่อๆแบบนี้นะเลือกได้นะครอบฝาท้ายมีหลายแบบหลายรุ่นมากๆนะครับปั๊ม Ranger นะครับก็มีการติดตั้งตัวหนังสือคำว่าอะคริลิกนะครับมาให้ด้วยนะครับว่า Ranger นั่นเองนะครับในส่วนของกันชนท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีเดียวกันเลยนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ยางอะไหล่ด้านล่างมีให้ด้วยนะครับ liner แท้ของ Ford เลยนะครับเราก็ติดตั้งให้แล้วเป็น liner แบบเรียบหล่อๆแบบนี้นะครับของเดิมนะครับเราก็คืนให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึง กระบะตัวเริ่มต้นคันนี้นะครับเป็นโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับ Airbag ได้มาถึง หก ลูกเลย พร้อมกับเบาะหนังนะครับได้มาแล้วนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะเดินด้ายด้วยด้ายสีขาวหรือสีเทานั่นเองนะครับในส่วนของเบาะหนังนะ มาต่อที่คอนโซลหน้าเลยนะครับดีไซน์นะครับเน้นเป็นโทนดำนะจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับเช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วย Air Auto นะครับมีช่องเสียบไฟนะไม่ว่าจะเป็น Type C แล้วก็ ยู เอส บี ด้วยนะครับ ที่ขาดเพิ่มเติมไม่ได้เลยนะตัว Start Stop นะครับโมเดลใหม่ต้องมีนะพร้อมกับปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดด้วยหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดนั่นเองครับช่องวางแก้วน้ำเบรกมือแบบคันโยกนะครับในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอดิจิตอลนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับหลังพวงมาลัยนะครับกุญแจรีโมทแบบไขนะครับพร้อมกับนี่ไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะครับอ่ะลูกค้าท่านใดนะครับอยากเป็นเจ้าของนะต้องรีบเลยนะครับโปรนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับกับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือเลือกรับนะครับชุดแต่งหล่อๆรอบคันแบบนี้นะครับหรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเพียงแค่โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับมีโปรให้ลูกค้าได้เลือกได้เอาที่ถูกใจนะครับเยอะมากๆเลยนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากการฝาก สิบ ประตู ดี บี แอล XLS หก เอ ที คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปชมรุ่นไหนติดตามกันคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ
รับประกันโครงสร้างห้าปี รับประกันสีสามปี